ค่ะมาที่เจมส์จิรายุกันบ้างค่ะ หลังจากที่ไปเรียนเต้นยังไม่จบนะคะที่ญี่ปุ่นแต่ว่าต้องรีบกลับมาก่อนเมื่อวันเสาร์ค่ะ เพื่อที่จะเข้ากองปดิวรัดานะคะ กับฉากนี้เลยค่ะ มาถึงปั๊บโหเหนื่อยเหมือนกันนะฉากไล่ล่าโจรที่ชื่อว่าเสือขาวรับบทโดยต๊อกสุภกรนะคะ
ค่ะ
จะสนุกจะมันอย่างไรไปติดตามค่ะ
กลับจากญี่ปุ่นเช้ามืดวันเสาร์เจมส์จิรายุก็พุ่งตรงไปถ่ายทำละครปดิวรัดาที่จังหวัดฉะเชิงเทราต่อทันที กับฉากปลัดสรันบุกป่ายาง ล่าเสือขาว ซึ่งได้พี่ต๊อกสุปกรณ์มารับบทบาท งานนี้เจมส์ยังต้องรับบทหนักใส่เอฟเฟกต์ที่ขาเพราะพลาดท่าถูกเสือขาวยิง ซึ่งยังเป็นครั้งแรกที่เจมส์ติดเอฟเฟกต์แม้จะบอกว่าสู้ไม่ถอย แต่ก็แอบเห็นสีหน้าเจื่อนๆของพระเอกหนุ่มคนนี้ค่ะ
ตอนนี้เหงื่อแตกแล้วครับ
ของแท้นั้นไม่ใช่ปลัดขิก
จะใส่กล่องหรือจะ
เฮ้ย อุ้ย
เสือขาวก็ แค้นนะฮะทนไม่ไหวก็เลยฝากรอยแค้นไว้ที่ปลัดสลันนะฮะยิงขาสองข้างเลย
ใส่เอฟเฟกต์ครั้งแรกครับโดนยิงที่น่อง
โอ้โห นี่นะฮะ
ยิงครับใส่เอฟเฟกต์ไปปุ้งนี่สุดเลย
แล้วจังหวะซุดเขาไม่ธรรมดา ชุดซุดนี่เหมือนเอลวิสนะฮะแล้วลองปั้ง ปั้ง ปั้งโอ้โห พอ
เป็นการ
บ้าพลัง
ซุดครับมันโดนยิงเลยเจ็บนิดหน่อยก็สนุกดีครับยังได้อยู่ครับยังเด็กนอนบนเครื่องมาเต็มอิ่มก็ลงมาทำงานต่อได้ครับก็ติดตามนะครับปริวรัตดาครับเรียกว่าถ่ายทำใกล้จะจบกันแล้วเดี๋ยวก็ใกล้ที่จะได้ดูกันแบบ อีกนิดเดียวเองครับก็ได้ดูกันแล้วครับรับรอง
โดยละครปดิวรัดาพี่คิงสมจริงตั้งใจปิดกล้องกลางเดือนนี้ ก่อนเจมส์จิจะบินลัดฟ้าไปเรียนร้องเรียนเต้นที่ญี่ปุ่นอีกครั้ง โสภิดาสุขันโทรายงาน
โอ้
เสือขาวนี่โดนซะเละเลยนะคะ
เป็นพระเอกนี่ ค่ะเลือดนี่ท่วมเลยนะคะแต่ว่าเป็นพระเอกอย่างเจมส์จินี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ
ค่ะแต่โดนยิงแค่แผลเดียวเองไม่เป็นไรด้วย
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ
เพราะว่าเป็นพระเอกค่ะ